สวัสดีครับ สวัสดี FC การชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นการเจาะลึกเจาะเกมฟันฉับฟันธงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในศึกซูเปอร์ซันเดย์นะครับที่มีคู่ที่น่าสนใจ 4 คู่นะครับเชลซีเจอกับแอสตันวิลล่าแมนยูพบกับเอเวอร์ตันสเปอร์เจอกับทางด้านของฟูแล่มและคู่หยุดโลกนะฮะลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครที่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่คู่แรกครับที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีเปิดบ้านรับมือแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้สนุกแน่นอนนะฮะเชลซีกับวิลล่าต่างเป็น2ทีมในระดับคุณภาพนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทั้ง2ทีมสวนทางกันเชลซีอยู่ในช่วงขาขึ้นครับวิลล่าอยู่ในช่วงขาลงเพราะว่าเชลซีตอนนี้คือมันชัดเจนแล้วนะครับว่า ในฟุตบอลถ้วยเล็กเนี่ย เป็นทีมอีกชุดหนึ่งแต่ในขณะที่พรีเมียร์ลีกก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นชุดใหญ่ ชุดที่แข็งโป๊กเลยส่วนวิลล่านะครับคุณภาพเชิงลึกเอาตรงๆก็ยังไม่ได้ใหญ่และก็ไม่ได้ยาวพอก็มีบางช่วงเวลาที่พวกเขาต้องใช้ตัวหลักๆลงสนามนะครับในช่วงเกมกลางสัปดาห์นั่นทำให้เริ่มที่จะมีอาการอ่อนล้านะครับซึ่งในเกมนัดนี้เนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าสื่ออังกฤษกูรูนักวิเคราะห์นะฮะต่างมีความเป็นกังวลแทนที่อูไนเอเมรี่นะครับที่จะต้องปรับทัพติดตั้งระบบ rotation ดีๆเช็คความฟิตของนักเตะแต่ละคนให้มันดีที่สุดก่อนบุกมาเยือนที่ The Bridge ของทางเชลซีเพราะว่านี่คือเกมที่ต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับถ้า วิลล่าตามหาโมเมนตัมที่ดีของตัวเองเนี่ย ก็น่าจะเป็นนัดนี้ถ้าสามารถเก็บแต้มหรือว่าบุกเอาชนะทางเชลซีได้ เราอาจจะได้เห็นวิลล่ากลับมา เดินในทิศทางที่ถูกต้องเหมือนเดิมครับเพราะว่าตอนนี้แอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่เนี่ยช่วงหลังๆสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับอย่างในเกมล่าสุดเนี่ยส่งตัวผู้เล่นตัวหลักๆตัว key man หลายคนนะครับในการเจอกับยูเวนตุสแล้วก็ได้ผลเสมอมาแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าวิลล่าเล่นในลีกก็ไม่ดีไม่ค่อยจะชนะมีช่วงเวลาที่แบบ เสมอกับบอร์นมัธ1-1นะฮะอย่างน่าเหลือเชื่อเล่นในฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับตกรอบด้วยน้ำมือของคริสตัลพาเลสออกไปเยือนสเปอร์โดนสเปอร์สอนเชิง มาถึง1-4 ในศึก UCL เจอคลับบรูชเปรียบเทียบระดับชั้นวรรณะเองก็วิลล่าดูดีกว่าก็แพ้ 0-1 เจอลิเวอร์พูลครับก็ถูกลิเวอร์พูลอัดมาเบาๆ 2-0 เจอกับคริสตัลพาเลซในบ้านตัวเองก็โยน2คะแนนให้กับพาเลซไปซะอย่างนั้นนะครับเห็นไหมครับในช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มหัวตกแล้วอูไนเอเมรี่เริ่มเครียดแล้วเกมนัดนี้ต้องมาเยือนเชลซีด้วยโอ้โหเชลซีตอนนี้คือสดกว่าทางด้านของวิลล่าอย่างชัดเจนนะครับตัวผู้เล่นที่เป็น key man ไม่ได้เล่นในเกมกลางสัปดาห์ลงสนามในเกมนัดนี้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา นูโน่มาดูเอเก้โคพาเมอร์เจาเฟลิกซ์นะครับ จะได้ลงเล่นแทนทางด้านของเอ็นคุนคู เจดอนซานโชแล้วก็มูดริกนะฮะตรงกลางก็เปลี่ยนเหมือนกันก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างคู่หูที่ดีที่สุดอย่าง มอยเซสไกเซโดแล้วก็เอนโซเฟร์นันเดสนะครับกองหน้าตัวเป้านิโคลัสแจ็กสันหลังๆมีส่วนร่วมกับการได้ประตูให้กับทีมนะครับดังนั้นดูจากเกมนัดนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเชลซีทรงดีกว่านะครับสัญญาณบวกมากกว่า10เกมหลังสุดที่เตะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครถึง10เกมนะครับ แม้ว่าในช่วง3เกมที่ผ่านมาที่วิลล่าบุกมาเยือนที่เดอะบริดจ์รวมทุกรายการพวกเขาจะไม่เสียประตูก็ตามทีแต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เชลซีดูดีขึ้นมากเลยครับทั้งระบบการเล่นความเข้าอกเข้าใจระหว่างโค้ชกับตัวลูกน้องนะฮะแล้วก็นักเตะแต่ละคนก็สามารถ ยิงประตูได้แบบตลอดเวลาดังนั้นผมมองว่าเกมนัดนี้เชลซีมีภาษีดูดีนะครับในการที่จะเป็นผู้ชนะ เหนือทางด้านของแอสตันวิลล่าแต่มันไม่ใช่เกมที่ง่ายครับวิลล่าเองก็มีตัวทีเด็ดวิลล่าเองก็มีดีในตัวเองแต่พอถึงช่วงเวลาเข้าได้เข้าเข็มผมมองว่า เชลซีน่าจะสามารถฝ่าอุปสรรคตรงนั้นได้แล้วก็เป็นผู้ชนะในเกมนัดนี้นะครับ โดยที่ตัว key man คือนิโคลัสแจ็กสันแล้วก็โคพาเมอร์ รวมถึงเจาเฟลิกซ์ด้วยนะครับที่เริ่มที่จะ ทำฟอร์มได้แบบเห็นน้ำเห็นเนื้อแล้วนะครับเกมรับของเชลซีก็ดูค่อนข้างดีขึ้นนะฮะดังนั้น3คะแนนน่าจะเป็นของเชลซีนะครับฟันธงอยู่ที่ประมาณ2-1นะครับทีนี้ไปดูคู่ที่2ครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับฟูลแลมนะครับเตะกันที่บ้านของไก่เดือยทอง เกมนัดนี้สเปอร์นะครับคาดหวังถึงการเป็นผู้ชนะเหนือทางด้านของฟูลแลมนะครับเพราะว่าได้เล่นในบ้าน แล้วก็อยากจะเก็บ3คะแนนจาก ครั้งก่อนนะครับที่พวกเขาทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในการที่บุกไปกระซวกไส้ แมนซิตี้ถึง4-0นะครับแล้วถ้าได้3คะแนนครั้งนี้เหนือฟูลแลมโอเคมันจะทำให้โอกาสของสเปอร์เนี่ยในการจบ top4 ในซีซั่นนี้เป็นอย่างน้อยก็มีสูงมากขึ้นนะครับดังนั้นเกมนัดนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่า มันน่ากังวลนิดๆครับตรงที่เกมรับของสเปอร์นะฮะขาดผู้เล่น key man ไปหลายรายมากนะครับ อย่างนายประตูวิคาริโออันนี้เจ็บนะครับ พอเจ็บปุ๊บนี่ส่งผลนะฮะเพราะว่าวิคาริโอเองก็เป็นพวก ผู้รักษาประตู shot stopper ที่ดีมากนะครับปฏิกิริยาว่องไวนะฮะช่วยเซฟ ให้กับทางสเปอร์หลายๆ ครั้งมาแล้ว อันนี้ก็ต้องวัดใจทางด้านของเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ว่าจะสามารถที่จะทดแทนการหายไปของวิคาริโอได้หรือไม่ ในขณะเดียวกันครับคู่เซนเตอร์ มิกกี้ฟานเดเฟนยังไม่พร้อมนะครับ ร่างกายไม่สมบูรณ์ในขณะที่คริสเตียนโรเมโรเองก็ต้องรอเช็คความฟิตแล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะไม่ถึงขั้นฟิต ในการเป็นตัวจริงได้นะฮะดังนั้นคู่เซนเตอร์อาจจะเป็นคู่นี้ครับ นั่นคือดรากูซินกับเบนเดวิสโอ้โห ถ้าเป็นคู่นี้เนี่ย บอกเลยว่าน่ากังวล แทนแฟนไก่พอสมควร คือตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหา แม้ว่าจะขาดเบนชันคูแต่แดนกลางเนี่ยยังมีปาร์ฟซายยังมีอิบิซูมายังมีแมดิสันแล้วก็ข้างหน้านะครับ ขยับเอาคูลูเซฟสกี้ ไปเป็นปีกขวาซ้ายคือตีซนตรงกลางคือโดมินิกโซลันเก้นะครับถือว่า หน้ากลางดูดี แอบเป็นห่วงตรงหลังครับ นั่นคือสามเหลี่ยมทองคำตรงนั้นนะฮะดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันว่าเกมรับเนี่ยของสเปอร์จะต้านทานหรือว่าจะยืนหยัดได้อย่างมั่นคงตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ในขณะที่ฟูลแลมของมาโกซินวาครับเกมนัดนี้ก็อยากจะใช้โอกาสนะฮะในการที่จะกลับมาเรียกความมั่นใจเหมือนเดิม เพราะว่าเกมก่อนเสียทรงไปเยอะนะครับเล่นในบ้านแพ้ต่อวูฟขาดลอยอย่างน่าเหลือเชื่อ1-4 เกมนัดนี้ก็กำชับกำชาพวกอีโวบี้เอมิสมิธโรราอูคิมิเนสถ้ามีโอกาสต้องทำลายแนวรับของสเปอร์ให้ได้เลย ฟูลแลมตอนนี้ ไม่ชนะใคร 4 จาก 6 เกมหลังสุด แล้วก็เวลามาเยือนสเปอร์เนี่ยแพ้ถึง 8 จาก 10 เกมหลังที่มาเยือนรังของสเปอร์ มาน่าเป็นห่วงตรงนี้ครับ คือนอกบ้านก็ไม่ดี head to head ในการเจอกับสเปอร์ก็ไม่ดี เพียงแต่มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ผมบอกไปว่าเกมรับของสเปอร์ไม่ใช่ชุดตัวจริง ไอ้ตรงนี้เป็นช่องว่างครับที่ทำให้ฟูลแลม เพิ่มโอกาสของตัวเองในการที่จะหยิบแต้มครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเป็นเบนเดวิสเป็นดรากูซินเนี่ย ไม่ชัวร์ครับ นะฮะดังนั้นโอกาสที่สเปอร์จะเสียประตูมี โอกาสที่ฟูลแลมจะได้แต้มมีนะครับดังนั้นผมมองว่าคู่นี้จะจบลงด้วยผลเสมอมีสูง 1-1 หรือจะเป็น 2-2 เป็นไปได้ทั้ง 2 ทางเลยครับ ทีนี้ไปดูคู่ที่ 3 ครับ แมนยูเจอกับเอฟเวอร์ตันครับ นี่คือเกมแรกในบ้าน สำหรับในลีกของรูเบนอาโมริมนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เตะในบ้านต่อหน้ากองเชียร์แต่เป็นฟุตบอลถ้วยนะฮะก็สามารถ เก็บชัยชนะได้ ครั้งนี้น่าสนใจว่าเด็กของรูเบน อาโมริมจะต่อยอด ในบททดสอบของรูเบน อาโมริมได้หรือไม่ เพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าเกมแรกเนี่ยโอ้โหดูเลอะเทอะเลยนะฮะสเปะสปะเลยทุกคนยังไม่ค่อยเข้าใจในระบบการเล่นหลัง 3 ของทางด้านของรูเบน อาโมริมนะครับพอขยับต่อมาฟุตบอลถ้วยโอเคดูจะมีความมั่นใจดูจะมีความ เข้าใจกันมากขึ้นแต่มันก็ยังไม่ได้เนียบที่สุดครับมันยังมีอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่า แมนยูยังต้องอาศัยเวลาในการปรับตัวให้เข้ากับในยุคใหม่ของรูเบน อโมริมครับนี่คือบททดสอบครั้งสำคัญนะครับว่า แมนยูจะก้าวไปอยู่ในจุดไหนนะครับ ซึ่งผู้มาเยือนคือ everton ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องการคือ3คะแนน ในช่วงบทสัมภาษณ์นะครับของชอนไดส์เขาเองยอมรับเลยว่าเขาเองก็ผิดหวังกับการที่ได้เห็นว่า ลูกทีมเนี่ยทำประตูได้ไม่มากพอมันก็เลยทำให้ everton ไม่มีศักยภาพดีพอในการเป็นผู้ชนะในแต่ละเกมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมที่ everton เนี่ยบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันและเล่นในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนี่คือ2เกมที่ชอนไดส์คาดหวังสูงถึง6คะแนนแต่ได้มาแค่แต้มเดียว แพ้นักบุญเสมอเบรนท์ฟอร์ดที่เหลือ10คนนะครับเกมนัดนี้ชอนไดส์ยอมรับเลยว่าเป็นรองทางด้านของ แมนยูและเขาพยายามที่จะ ดูคลิปดูไฮไลท์ดูแนวทางของรูเบน อโมริมและก็เพื่อที่เป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้ everton เสียประตูและก็ซื้อเกมรับจากในตัวของเจมส์ ทาคอฟสกี้แล้วก็เจอราร์ด เบรนท์เวตรวมถึงการเซฟประตูของจอร์แดน พิกฟอร์ดคือชอนไดมองว่าเกมนัดนี้ถ้า ได้1คะแนนถือว่าเป็นแต้มใหญ่แล้วสำหรับ everton นะครับซึ่งตอนนี้บอกเลยว่า everton จะต้องเจอกับโปรแกรมหารือโหดมากๆไปจนถึงสิ้นปีเลยนะฮะเริ่มจากการเจอกับทางแมนยูนี่แหละนะฮะ แต่ถ้าภาพรวมมองแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า everton ยังไม่พร้อมครับยังไม่พร้อมสำหรับการเป็นผู้ชนะเพราะว่าอะไรเกมรับคุณโอเคเหนียวจริงดีจริง แต่เกมรุกเนี่ยคุณไม่สามารถคาดหวังอะไรได้กับทั้งเบโต้ตัวสำรองรวมถึงตัวจริงอย่างโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินคือผมมองว่าหน้าของ everton เนี่ยคือเบาไปครับ เบาไปแล้วตัวผู้เล่นรายอื่นๆก็คาดหวังได้น้อยครับ คือจะซื้อเกมรับอย่างเดียวมันไม่ได้ครับมันต้องซื้อเกมรุกด้วยแต่เท่าที่เห็นคือเกมรุกนี่แบบโอ้โห ทื่อมากครับตัวรุกของทาง everton มีโอกาสก็จริงครับแต่จบสกอร์ในแดนที่3ในกรอบเขตโทษนี่คือยากลำบากเหลือเกินแตกต่างกันกับแมนยูคุณได้เห็นแล้วนะครับว่าแมนยูเริ่มที่จะ มีประตูเกิดขึ้น นะครับจากฮอยลุนจากกานาโชที่มีโอกาสเยอะนะครับตัวผู้เล่นก็พร้อมที่จะแอสซิสต์แม้กระทั่ง มาสราวีนะครับ รวมถึงบรูโน่แฟร์นันด์อูกาเต้คือเรียกได้ว่าคุณภาพของตัวผู้เล่นแมนยูดูดีกว่า everton ครับ แล้วนักเตะทุกคนพร้อมที่จะ สร้าง Impact ให้กับตัวเองสร้าง Impact ให้กับทีมนะครับเพื่อเป็นการตอบสนองทางด้านของรูเบน อาโมริมซึ่งผมมองว่า ทีมที่จะมีภาษีที่เป็นผู้ชนะ เทไปทางสีแดงครับปีศาจแดงเลยฮะนะฮะดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นเกมที่ เรียกความมั่นใจได้แบบเต็มๆด้วยนะครับเพราะว่าในเวลาที่ everton โดนก่อนนะสมมติว่าโดนก่อน 1-0 นะกลับมายากพอกลับมายากปุ๊บพร้อมที่จะโดนลูกที่2ได้ทุกเวลา นะฮะ ซึ่งมองว่าเกมนัดเนี้ยจะเป็นเกมที่แมนยูจะสร้างโอกาสได้มากกว่า everton อยู่ที่ว่าปีศาจแดงเองจะทิ้งโอกาสนั้นแบบ ทิ้งขว้างหรือไม่ นะฮะถ้าจบสกอร์คมใช้โอกาสไม่เปลืองมีโอกาสชนะ everton สูงครับจอร์แดนพิกฟอร์ดเซฟจนมือแตกครับในเกมนัดนี้นะฮะหรือว่าต้านทานไม่อยู่แน่นอนน่าจะแพ้นะครับสำหรับทาง everton นะมองไปที่สกอร์ 2-0 เป็นอย่างน้อยสำหรับทางแมนยูเลย นะฮะทีนี้ไปดูคู่สุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่หยุดโลกนะฮะ เกมนัดนี้ไฮไลท์สำคัญของ สื่ออังกฤษแล้วก็กูรูนะครับเขามองกันที่ ตอนนี้อันนี้ชัดเจนแล้วว่า อิบราฮิมาโกนาเต้อีบูเนี่ยจะไม่ได้ยืนคู่กับทางฟันไดจะหายไป 5-6 สัปดาห์ นะเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันชัดเจนมากว่าอีบูกับบิ๊กเวิร์ชเนี่ยเป็นคู่ partner ที่ลงตัวบูบุนแข็งแกร่งมากนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันคนหนึ่งเข้าคนหนึ่งซ้อนนะครับเรียกได้ว่ามีความลงตัว แทบจะทุกเวลาครับอาจจะมีช่วงเวลาที่หลุดบ้าง drop บ้างครับแต่ว่าในภาพรวมนั้นถือว่าเป็นการจับคู่กันที่ดีมากๆระหว่างอีบูแล้วก็ ทาง ฟานได ทีนี้ถ้าโกนาเต้ไม่อยู่แล้วใช้ใครแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่กุนซืออาร์เนอร์ต้องเลือกแหละ ซึ่งถ้าตามข่าวนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นโจโกเมสรับจบตรงนี้ บางคนบอกว่าโหโจโกเมสเหรอจะทำหน้าที่ได้ดีกับโกนาเต้หรือเปล่าแต่อย่าลืมนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาโจโกเมสรับจบเนี่ยรับจบจริงๆนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีด้วยรวมถึงโจโกเมสเองก็ซ้อมกับทีมทุกวันซ้อมเคียงข้างฟันไดซ้อมเคียงข้างโกนาเต้ทุกวัน ซึ่งก็เชื่อว่ากุนซืออาร์เนอร์นั้นก็มองหาแผนสำรองเอาไว้อยู่แล้ว แล้ว เดอะค็อปก็ต้องมั่นใจครับในตัวของกุนซืออาร์เนอร์ที่จะสามารถงัดวิธีที่จะใช้งานทางด้านของโจโกเมสในการเล่นเคียงข้าง ฟานไดนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่เดินหน้าด้วยระบบนะครับเล่นกันเป็นทีม ดังนั้นไม่น่ามีปัญหา การบาดเจ็บของอีบูน่าจะทำให้โจโกเมสเนี่ย take action มากขึ้นนะครับคือโอกาสของเขาในการที่จะแสดงออกแสดงความสามารถสร้างผลงานให้กุนซืออาร์เนอร์ได้ประทับใจและถ้าหากว่าในเกมนัดนี้เขาสามารถช่วยให้ฟานไดเนี่ย จับตายทางด้านของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์แบบอยู่หมัดเลยแล้วเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญ ที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับไม่เสียประตู เป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่ทำให้ทีมชนะ โจโกเมสเนี่ยนะครับจะ กลับมาอยู่ในสายตาของแฟนบอลทั่วโลกได้นะครับ ขณะเดียวกันครับสิ่งที่เฝ้าติดตามคือเกมนัดเนี้ยแมนซิตี้มาแบบเป็นรองนะครับสื่ออังกฤษกูรูมองว่าตอนนี้ซิตี้เป็นรองและเป็นรองทั้งความมั่นใจเป็นรองทั้งความเชื่อมั่นเป็นรองทั้งผลงานเป็นรองทั้งในเรื่องของ ความแน่นอนในเกมนะครับ แต่หลายๆคนก็ยังมองว่าเป๊ปก็ยังเป็นเป๊ปที่ยังไม่สามารถมองข้ามได้เป๊ปเป็นคนที่ พร้อมที่จะ ลบความผิดพลาดในทุกเวลาครับซึ่งเขารู้ว่าตอนนี้ แมนซิตี้มีความผิดพลาดเยอะนะครับเป็นแมนซิตี้ที่ฟอร์มตกลง แต่เขาก็เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวแมนซิตี้ก็จะกลับมา อยู่ในจุดที่ใช่ แล้วก็เขาก็คาดหวังว่าจะเป็นนัดนี้จะเป็นนัดที่ ลิเวอร์พูลเนี่ย กำลังมั่นใจสุดขีดนะครับบางครั้งความมั่นใจสุดขีดอาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้ทำให้ติดประมาทก็ได้ตรงเนี้ยเป๊ปเองก็ ฝึกซ้อมกันหนักเลยนะครับบอกลูกทีมว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ต้องทำให้ได้เพราะว่าในเกมกับทางด้านของลิเวอร์พูลก็จะมีโอกาสอยู่แล้วคุณจะเจาะที่ตรงไหนคุณสามารถเจาะที่ตัวโจโกเมสก็ได้เจาะไปที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ได้เพราะว่าเทรนต์เองก็จะกลับมาเล่นแทนที่โคโนแบรดลีย์นะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การใช้โอกาสของทางด้านของซิตี้เหมือนกันนะครับก็ต้องมาดูว่าท่อน้ำเลี้ยงจะส่งตรงไปถึง เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ไหมตัวผู้เล่นคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นบาร์โนซินวาเควินเดอบรอยหรือเป็นมาติอุสนูเนสนะครับจะสร้างโอกาสได้ดีมากน้อยเพียงใด การยิงระยะไกลอาจจะต้องเกิดขึ้นไหมแล้วก็ลูกพิเศษจากลูก set piece set play คุณต้องมีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับคือมันต้อง คิดให้มันละเอียดจริงๆให้มันครอบคลุมจริงๆเพราะว่าการเอาชนะลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยในช่วงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้ามองภาพรวม หงส์ยังดูดีกว่าเรือครับ แม้ว่าจะไม่มีอีบูแต่มีโจโกเมสรับจบผมมองว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องความกังวลนะครับแล้วก็เกมรุกดีอยู่แล้วแดนกลางแข็งแกร่งอยู่แล้วแตกต่างกันกับแดนกลางของแมนซิตี้เองนะครับไม่มีทั้งโรดรีไม่มีทั้งโควาซิชเบาไปเยอะเลยฮะนะครับดังนั้นยังมองว่าลิเวอร์พูลมีภาษีที่จะเอาชนะแมนซิตี้ได้มากกว่าที่ซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลนะครับผมมองว่าสกอร์อาจจะบดแล้วก็เบียดกันอยู่ที่ 2-1 หรือว่าประมาณ 1-0 เนี่ยแหละครับ นะครับนั่นคือ 4 คู่หลักเลยสำหรับศึกซูเปอร์ซันเดย์ และคุณล่ะครับมองว่ายังไงร่วมกันวิเคราะห์นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ แล้วก็อย่าลืมครับถ้าใครอยากจะดูฟุตบอลแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับดูคนเดียวมันเหงาสามารถ มาที่ร้านหลงเราวิภาวดีได้นะครับผมก็จะอยู่ที่ร้านนั้นแล้วก็พร้อมต้อนรับทุกคนนะครับทั้งแฟนหงแฟนเรือแฟนผีแฟนทอฟฟี่เรามาดูในศึกซูเปอร์ซันเดย์ด้วยกันนะครับแล้วเจอกันที่งานนะครับสวัสดีครับ